เทศบาลนครแม่สอดร่วมทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์และวางพวงมาลาเนื่องในวันรพีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติรองนายกเทศมนตรีพร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดร่วมทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์และวางพวงมาลาเนื่องในวันรพีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ที่ศาลจังหวัดแม่สอดนายวัชระ จิรัฐิติเจริญ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอดร่วมเป็นประธานในพิธีทางศาสนาทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์และวางพวงมาลาเนื่องในวันรพีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนข้าราชการตำรวจและหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากเข้าร่วมพิธีทางศาสนาและร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อสดุดีเทิดพระเกียรติและ ระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทยศาลจังหวัดแม่สอดได้จัดกิจกรรมในวันรพีอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีในวันที่ เจ็ด สิงหาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ หรือพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและระลึกถึงพระกรุณาธิคุณโดยมีการจัดพิธีทางศาสนาและพิธีวางพวงมาลาสักการะพระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของศาลจังหวัดแม่สอดรวมทั้งหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อส่วนราชการอันเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมและวงการกฎหมายไทย
เจ็ดสิงหาคมของทุกปีเป็นวันอันสำคัญยิ่งวันหนึ่ง ของปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะนักนิติศาสตร์ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ศาลยุติธรรมและนักกฎหมายทั้งปวงต่างพร้อมใจกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ที่ทรงประกอบพระกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์นานับประการแก่ประเทศชาติ ข้าพเจ้านายวัชระจิรติติเจริญ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด ในนามนักกฎหมายตลอดจนข้าราชการ และประชาชนในอำเภอแม่สอด ขอกล่าวสดุดีพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐยิ่งดังนี้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ เป็นพระราชโอรสองค์ที่สิบสี่ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ซึ่งประสูติแต่เจ้าจอมมารดาตรัส เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เมื่อทรงผ่านการศึกษาในประเทศไทยแล้วเสด็จไปทรงศึกษาต่อจนสำเร็จหลักสูตรชั้นปริญญาตรีทางกฎหมายชั้นเกียรตินิยมณสำนักไครสต์เชิร์ชแห่งมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษหลังจากเสด็จกลับมาแล้วพระองค์ทรงเข้ารับราชการและดำรงตำแหน่งสำคัญ อาทิเป็นสภานายกข้าหลวงพิเศษแก้ไขธรรมเนียมศาลยุติธรรม และสะสางคดีความทั่วราชอาณาจักร เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมเป็นกรรมการตรวจชำระร่างกฎหมาย เป็นกรรมการตรวจตัดสินความฎีกาเป็นกรรมการตรวจตำแหน่งพนักงานในรัฐบาล เป็นกรรมการตรวจร่างกฎหมายลักษณะอาญา เป็นเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการและเป็นองคมนตรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทรงได้รับพระบรมราชานุญาตให้ลาพักราชการเพื่อรักษาพระองค์ณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เนื่องจากทรงประชวรด้วยพระวัณโรคที่พระวกะแต่อาการหาทุเลาไม่ ในที่สุดได้สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระชนมายุได้ สี่สิบเจ็ด พรรษา ศาลยุติธรรมและนักกฎหมายทั่วประเทศจึงพร้อมใจกันจัดงานขึ้น เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมของทุกปี และเรียกวันนี้ว่าวันละพี ด้วยพระปรีชาสามารถอันเป็นอัจฉริยะซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่าพระองค์ได้ทรงสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่การศาลยุติธรรม และการศึกษาวิชากฎหมายนับเป็นคุณานุประโยชน์แก่บ้านเมืองและบรรดานักนิติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง จึงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย บัดนี้ขออัญเชิญดวงพระวิญญาณของพระองค์แม้สถิตอยู่ณทิพยวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าใด หากจะทรงทราบด้วยญาณวิถีใดๆขอจงรับทราบว่า ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาสักการะพระองค์ อยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้แล้ว ขอกุศลกรรมที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญอุทิศประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศชาติและบุญกุศลทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำไว้ดีแล้ว จงดลบันดาลให้ดวงพระวิญญาณของพระองค์ทรงสุขเกษมสำราญทุกทิวาและราตรีกาลดังที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งจิตปณิธานไว้ทุกประการเถิด
อัธยาศัยได้เลยนะคะ ขอกราบขอบคุณทุกทุกท่าน